สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานจัดเรียงสินค้าตามห้างสรรพสินค้านะคะ รายได้เฉลี่ยกว่า หมื่นสามพัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้รับหลายตำแหน่งค่ะ และก็กระจายพื้นที่ด้วยนะคะ ทั้งกทมและต่างจังหวัดค่ะ ก่อนไปฟังรายละเอียดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารงานใหม่ๆกันด้วยนะคะ รับสมัครพนักงานจัดเรียง แนะนำและเชียร์ขายสินค้านะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้สมัครกันบ้างค่ะ เพศหญิงหรือชาย อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีนะคะ วุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ขึ้นไปค่ะ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะคะ มีประสบการณ์งานจัดเรียงสินค้าในห้างค่ะ มีความขยัน อดทน และมีความรับผิดชอบนะคะ และสามารถเวียนสาขาได้ตามที่บริษัทกำหนดค่ะ โดยรายได้รับรวมนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูสาขาที่ยังต้องการตำแหน่งนี้กันอยู่นะคะ สาขาที่กทมค่ะ โลตัสรัตนาธิเบศร์ โลตัสศรีนครินทร์ เวียนโลตัสบาปู ซิตี้พาร์คบางพลีนะคะ บิ๊กซีหัวหมากค่ะ บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าเมกะบางนา บิ๊กซีสำโรง แมคโครสาทร แมคโครศรีนครินทร์ สาขาต่างจังหวัดค่ะ ที่ร้านสีงามสรรพสินค้า สอง อำเภอโพงมะเดื่อ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ สำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง นะคะ และเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด ห้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ และสามารถฝากประวัติสมัครงานนะคะ ได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ แอท เอส อี วาย แปด หก แปด หนึ่ง ไอ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มองหางานแนวอื่นอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ทางช่องจะได้ช่วยมองหาค่ะ และนำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ